วันนี้เรามาเก็บพริกกันนะครับพี่น้อง
เสียวเสียวเสียวแดงๆหรือสิว่าเสียว แบบ เป็น อ่อนๆเขียวๆครับมีแบบเด้
เอาทุกแบบเลยครับเขียวๆอ่อนๆอยากได้แดงๆไหมอยากได้แดงๆไหม
อืม แบบนี้โอ้ แดงๆแดงๆ
นี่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 
โอ้มันเป็นแดงๆผมก็เก็บไปหลายก้อนแล้วเด้อแดงๆเนาะ มานี่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม มันก็มี ไอ้นี่พริกเขาเด้อพริกเขา
เพียเพียเพีย
อืม โอ้นี่
มีหดดอก
โอ้นี่มีไม่ไม่เอาดอกโอ้ยดอกหลุดแล้ว นี่นี่นี่ถ่ายชัดๆเลยถ่ายชัดๆเลยดอกดอกมันเป็นไดดอกมันไหม ดอกเป็นได
เคยเห็นดอกพริกบ่พี่น้อง
เออดอกดอกพริกเออดอกพริกอืม
เนี่ยดอกพริกไหม นี่ไหม เอ้ยนี่
นี่นี่นี่ ดอกพริกแล้วกันนี่มันจะเป็นจังซี่ไหมพี่น้องเอ้ย
เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยกำลังขึ้น
เออกำลังขึ้น อืมนี่นี่โอ้ดอกออกมาเลย
มาเดี๋ยวจะจะเอาไปใส่ต้มหรือเปล่า
เออตรงนี้เบิ่งเบิ่งนี่เออเบิ่งเบิ่ง ข้างล่างก็มีพี่น้องเอ้ยล่างนี่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
โอ้หลายแฮง อันนี้ปลูกเองไหมครับ
นี
ปลูก่เองไหม ขึ้นเอง
นี่ทั้งหน่วยสุกหน่วยดิบ
อืมมาดู ไปเอาไปใส่ตรงกัน
ไป บาดนี้สิพาไปใส่ต้มเด้อบาดนี้เด้อ อันนี้บ่แม่นเด้อเนี่ยอันดอกไม้
ยังมา
มาหมู่มา
โมโม่มา
อ่ะโยนลงไปเลย อันนี้คือหม้อต้มเฮาครับพี่น้อง
ใส่ใส่ทั้งปั่นใส่ทั้งปั่น
ใส่เลยใส่เออเนี่ยใส่เลยเอาใบออกพ่อ
ฮะใส่ทั้งปั่นบ่นี่ อืม ใส่เลยโอ้ย พี่น้องเอ้ย
สุดยอด
อืม
โอ้ยอยากให้พี่น้องได้ดมกลิ่นน้ำนี่นี่เออ
เออเดี๋ยวมาดมกินเองเลย
กลิ่นมันหอมอีหลีไหม
อืม
มื้อนี้เฮาบ่มีเนื้อเด้มีแต่มาม่านี่ไผมีเนื้อมีหมูก็พี่น้องก็บริจาคมาได้เด้อ
อืม
เดี๋ยวดมจักบาทก่อนเดี๋ยวดมจักบาท
เออเดี๋ยวสิว่าตัวอีก้เออ
โอ ย
โอ้ย
พุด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  อาโบเอ้ยนี่แหละอาโบเอ้ยมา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 
<laughs>
พูดน่ะอายหอมหอมเลยมาเนี่ย
อืม โอ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่จริงเนี่ยสมุนไพรเนี่ยดมมือซื้อกันน้ำลายแตกกันเลย
แมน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 
อย่างผมดมเนี่ยผมผมคิดฮอดว่าต้มเนื้อต้มหยังเลย อื
มาส้นส้นแก้วนะพ่อคะไอ้พ่อครัว
ม เอามาจักหน่อยครับจักหน่อยครับอื
พี่อะบ่ได้โฆษณาเด้อแต่ว่ามันแซ่บอีหลี
มอืม เอาเอาบัดนี้เขาใส่หยังสูตรเขาใส่หยังใส่หยังก่อนครับ
เอา
ใส่หยังก่อนครับ
เดี๋ยวเด้อ เอาเส้นใส่เลยเอาเส้นใส่เลยเฮาสิซดน้ำกันแล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวผมใส่เส้นก่อนนะครับ
อืมใส่เส้นก่อน
อืม เราต้องแยก
อืม
แยกเครื่องออกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อืมไว้ทีหลัง อืม
เขาเอิ้นหยังก็มาม่าทรงเครื่องเด้อบัดนี้ทรงเครื่องแบบลูกทุ่ง
อืมใส่ไปตามนี้นะครับ บ่ต้องห่วงว่ามันนี่มี น้ำที่น้ำสิพ่นบ่น้ำบ่พ่นบ่คือบ้านเราเขาว่าเนาะ
เดี๋ยว
อืม
เพิ่มความร้อนอีกนิดนึงพี่น้อง
ใส่ไปตามนี้เลย ไปตามนี้เลยอืม อืม เดี๋ยวค่อยคนลงเขา สองห่อนะครับ อ่ะค่อยใส่เออ
พี่น้องเคยกินบ่พี่น้องเคยกินบ่นี่เอ่อเป็นเมนูแบบ
อืม
มาม่าทรงเครื่อง
โอเค
เครื่องอืม
ซ้ำนี่ก็ซ้ำสองห่อเนาะ อืม บัดนี้เฮาจั่งใด ของพ่ออุดเฮาจั่งใดบัดนี้หรือว่ารอก่อน
บัดนี้ให้เส้นมันนุ่มๆๆก่อน
โอ้อันนี้ก็รอก่อนเนาะ
จักหน่อยจักหน่อย
อืม
เดี๋ยวให้พ่อครัวโบเบิ่งนำเด้อ ก็เทื่อได้ไปดัดแปลง adapt เขาเอิ้น adapt ใส่ เมนูพิเศษของอาโบนะ
อืม อืมครับ
อืมคลิปนี้ก็สิเอาลงกลุ่มท้ายซอยนั่นล่ะคือเก่า
อิหยังนี่เราเตรียมหยังไว้นี่
เอ่อ ไอ้สมุนไพรอีกสูตรหนึ่ง
อืม
ก็คือกระชายดำเอ้ยบ่แม่นเอ่อใบชูรสกับใบกะเพรา
โอ
เอ้อ
ยพี่น้องเอ้ยลองลองมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ลองลองใส่เด้อ
อ่าใส่เลยไปเลยครับใส่ไปเลย
อืม โอ้เดี๋ยวผมใส่ไปเลยเด้อ
ใส่ไปเลย
โอ้เอาเรียบร้อยครับอืม ไอ้เครื่องห้อยใส่ไต เครื่องห้อยใส่ตอนไหน
ใส่ตอน
อ่ามันก็
ตอนกำลังแบบว่าไอ้ สิปิดหม้อแล้วสิยกกินจั่งซี้นะเออ
อ๋อโอเคโอเคครับ
แต่ว่าณตอนนี้แม่งหอมชิบหายเลยว่ะ
หอมหอม ต้องบอกแล้วพี่น้องว่ากินมาม่านี่ที่เรา เห็นผมแกะตอนหน้าเนาะ เราแกะตอนหน้าตามซองอะเนาะมันเป็นกินมาม่าแต่ว่าตอนนี้บ่ได้กินมาม่าเลย
ได้กินยังครับ
ได้กินสมุนไพร ข่า
เดี๋ยว
ตะไคร้
อดใจบ่อยู่ ขอขอซิมสดๆกันจะเป่าใส่เครื่องปรุงเด้อ
โอ้มันเข้ากันหมดเลยพี่น้องเอ้ยผมอยากซิมแฮงเออเดี๋ยวพี่อุดซิมก่อน
ขอซิมก่อนขอซิมก่อน ขอขอซิมก่อนเด้อเนี่ยพี่น้อง
อืมเอาพี่ เป็นไงครับ
โอ้ย
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บแซ่บแฮงบ่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวผมยืนยันอีกคนหนึ่ง
มัน มัน คือคือมันได้กลิ่นหอมรสชาติอาจจะแบบบ่ได้เข้มข้นนะอาจจะแบบจืดๆชืดๆแต่ว่ามันได้รสชาติแบบถ้ามีเนื้อมีน้ำป้ลามีเกลืออะไรจักหน่อยเนี่ย
โอ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กินพวกเครื่องพวกหยังเข้าหมดแล้วครับ
อ่ะใส่เครื่องเทศเฮาบัดใส่เครื่องเทศ
อ่า อืมๆ ตอนนี้ผมใส่เด้อน้องเด้อ
อืม
อืม
เอ้ยอาโบเอ้ยอาโบเอ้ยจักหน่อยสิมีปลากระป๋องลงมาอีกนะนี่
อืมเดี๋ยวใส่ทีละอย่างครับ
อืม น้ำก็หมดเดี๋ยวถ้าน้ำแห้งยังใส่ใหม่โอ้ยเมนูนี่ถ้าทีมงานท้ายซอยเจ็ดเห็นนะสิบอกไว้ก่อนเลยว่าสิบอกเลยสิบอกเลยว่าแซ่บ
แซ่บๆอ่ะคนซอยกันคนซอยกันให้มันเข้าเครื่อง
อืม อืม
โอ้ยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่มันสิไปไสเหมิดนี่เครื่องไอ้อุ๊ยแต่ว่าใส่เตาแบบอันนี้เนาะเอ้
นี่แหละนี่แหละเขาเอิ้นว่า
ยอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่กับแกล้มเนาะพี่โอ๊ตเนาะ
ที่มาของเมนู แม่นแม่นแม่นครับแม่น
สำหรับคนที่เฮ็ดกับแกล้มนะครับแบบว่าบ่ต้องคิดหยังเนาะ
อยากได้กินหยังก็มาเทใส่เลย
เออเราเรามีแค่บ่กี่อย่างเองตะไคร้ข่ามาม่าสองห่อตามที่เราต้องการแค่นั้นเองอืมโอ้ยนี่นี่
อืม แม่นแม่น อืมท้ายซอยเจ็ดเด้อมื้อหน้าเด้อมื้อหน้าเด้ออ่าอ่าท้ายซอยนับนับจากตูนนะตูน
อืม อืม อืม
แล้วก็แค้นแล้วก็อ่าอาโบอาโบสันไออูดขาดบ่ได้ก็คืออ่าพี่พี่หยังก่อนล่ะลืมชื่อ
อืมผมก็ลืมชื่อเจ้าลืมผม
เออนั่นแหละที่เราเฮ็ดงานอยู่อีเทิร์นน่ะ
อา
อืมพี่ต้นพี่ต้นเออนึกออกแล้วพี่ต้นพี่ต้นจังไดก็อย่าลืมทีมงานเด้อ
พี่ต้น ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ
เออทีมงานไทยซอยอย่าอย่าลืมแต่ว่าแซ่บอีหลีนี่กำลังซดน้ำ
อืม
โอ้จังไดก็ขอขัดรายการแค่นี้ก่อนเด้อมันมันอดใจบ่อยู่ขอกินก่อนอ่ะโอเคครับโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายจังเจอกันใหม่มื้อมื้อหน้ามื้อหน้า